ส่วนภูมิภาค
ส่วนภูมิภาคเลย
อ๋อ โอ้ดี
พอดี
ตำบลมันใหญ่เลยครับโอ้โห
ดีดี ใช่ดิเทพนครตำบลใหญ่
ตำบลใหญ่ มีทุกหมู่อะพ่อป้า
หมู่ที่อยู่ในจังหวัดเข้าในโซนพอดีเขาเขาส่ง
เข้าในโซนพอดี ได้ของ รอสิบมั้งเนี่ยโครงการราชดำริ
อืมตอนนี้เขาเริ่มยังครับท่าน
ยังครับตอนนี้ได้ได้ที่ที่เดียวนะครับเนี่ย
แต่เตรียมเตรียมแผนแล้ว
เตรียมแล้วครับเริ่มเตรียมแล้ว แต่ทุกหมู่ปลาเป็นเป็นขี้สนิมช่วงนี้ต้องล้างบ่อย
เท่าไหร่ร้อยกว่าล้าน
ได้ร้อยกว่าล้านแล้วงบนะ
ของของหมู่ห้าเป็นไงเรียบร้อยไหมป้าป่า
เรียบร้อย
อ๋อ
ก่อนนี้หน้านี้ก็หมู่ห้าก็ ประสบปัญหาไฟของการไฟฟ้าครับไฟดับ
เดี๋ยวก็มันนานด้วยปลาปลามันนานแล้วครับ
อืม
ครับ
อ่านานต้องเจาะให้ลึกอีกอะ
โอเค
เพราะน้ำมันเป็นสนิมเนี่ยทุกหมู่อะ
ก็คร่าวๆที่ปัญหาที่สำนักน้อยไปสำรวจมาเบื้องต้นจะมีอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีเพิ่มตรงไหนก็เดี๋ยวให้ สารวัตรน้อยทำรายงานขึ้นมาเนาะ
ครับ
แล้วก็อันไหนที่ ในส่วนของตำรวจเนี่ย จะประสานได้หรือโดยตำรวจเองเนี่ยที่จะเข้าไปแก้เนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้กำกับว่าอันไหนที่เราทำได้ โดยโดยโดยตำรวจเราเองเราก็เข้าไปแล้วก็อันไหนที่เราจะประสาน
ทดสอบทดสอบ จากภาคหกครับขออนุญาตทดสอบวสิบหกครับ
ประสานกับหน่วยข้างเคียงที่เกี่ยวข้องก็เดี๋ยวจะช่วยประสานให้นะครับจะได้
ครับ
กำแพงเพชรจากภาคหกครับขออนุญาตทดสอบวสิบหกครับ
แก้ไข